วันนี้สำคัญมาก ๆ เลย เรามีแนะนำสาธิตการนวดลูกน้อยให้มีพัฒนาการแล้วก็อารมณ์ดี เชิญคุณครูลูกปัดครับผ
เชิญค่ะ
ม สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญเลยครับ
สวัสดี
เชิญค่ะเชิญค่ะ
น้องโลฮาได้เวลาแล้วครับ ถามคุณครูลูกปัดก่อนเลยนะครับ
ค่ะ
การนวดเด็กทารกเนี่ยมีผลต่อพัฒนาการเด็กยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็การนวดทารกเนี่ยเป็นการนวดสัมผัสเนาะ ช่วยในการให้ลูกผ่อนคลายแล้วสร้างสายใยรักระหว่างคุณพ่อคุณแม่กับลูก จริงๆ แล้วอีกอันนึงที่สำคัญก็คือจะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นพัฒนาการค่ะ ให้สมวัย แต่ว่าเวลาเรานวดเนี่ยจะต้องมีตัวช่วยในการนวด เพราะว่าถ้านวดเฉยๆเนี่ยมันจะแห้งไปนะคะ เราก็จะมีตัวช่วยที่ทำให้ลูกนวดง่ายขึ้น แล้วก็สบายเป็นตัว Vicks Baby Balsam ตัวนี้จะให้ลูกด้วยความที่มันมีกลิ่นอ่อนๆนะคะ อันนี้เดี๋ยวลองให้เดี๋ยวคุณมะม่วงลองดมดูได้นะคะ ก็คือจะมีกลิ่นอ่อนๆจากอย่างเช่นตัวน้ำมันจากโรสแมรี่ น้ำมันจากลาเวนเดอร์ น้ำมันจากน้ำมันมะพร้าว แล้วก็น้ำมันจากวุ้นใสของว่านหางจระเข้นั่นเองค่ะ และเป็นผลิตภัณฑ์จากประเทศเยอรมันนะคะ แล้วตัวผลิตภัณฑ์ของตัว Vicks Baby Blossom เนี่ยก็จะมีความชุ่มชื่นด้วย แล้วก็อ่อนโยน วันนี้ก็เตรียม trick มาเป็น 3 trick สำหรับการนวดลูกน้อยให้อารมณ์ดีกับตัว Vicks Baby Balsam เนี่ยแหละ วันนี้เราจะมาเรียนท่าแรกจะเป็นท่านวดหน้าอกค่ะ ช่วงนี้ก็จะช่วยเรื่องปอดแล้วก็หัวใจ โอ้ยิ้มหวานมาก ท่าแรกจะเป็นท่า Open Book นะคะทำเหมือนเป็นรูปหัวใจเปิดเปิดเปิดหนังสืออย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็มาวางไว้ข้างตัว ใช่ค่ะทำแบบนี้นะคะ ท่านี้ก็จะช่วยในเรื่องของเนี่ยใช่ไหมคะทางเดินหายใจ ระบบหายใจให้ ใช่ครับ แล้วก็ยังทำให้เรื่องระบบหายใจแล้วก็หัวใจได้ดีด้วยนะคะท่าถัดไปจะเป็นท่า butterfly ค่ะ มือข้างหนึ่งนะคะ ประคองอยู่ข้างตัวมืออีกข้างหนึ่งช้อนมาจากด้านข้างไหล่นะคะนวดไหล่ใช่ค่ะ ใช่ นะคะทำแบบนี้อีกข้างหนึ่งลูดข้ามสลับกันอย่างนี้นะคะท่าถัดไปท่านวดท้องค่ะ ซึ่งท่านวดท้องมีประโยชน์เยอะมากเลยนะคะ ในเรื่องของระบบการขับถ่ายเนาะหรือว่าคนที่มีอาการท้องอืดใช้มือวางที่ท้องก่อนเนาะท้องจะต่ำลงมานิดนึงนะคะ แล้วก็ใช้มือข้างขวานะคะ หมุนจากเลข 10 นาฬิกาไปถึงเลข 5 นาฬิกาแบบนี้ แล้วมือ
10 โมง
10 โมง 5 โมงค่ะ
ถึง5 โมง
ใช่ และอีกข้างหนึ่งจะเป็นเที่ยงจนถึงเที่ยงนะคะ เที่ยงคืนเที่ยงวันถึงเที่ยง แล้วเราทำพร้อมกันแต่ว่ามันจะต่อเนื่องกันเพราะว่าท่านี้นะคะจะเป็นไปตามระบบของลำไส้ใหญ่นะคะ ว่าลำไส้ใหญ่เราจะหมุนแบบนี้นะคะ เราก็จะหมุนตาม ท่าถัดไปจะเป็นท่า I love you ค่ะ I love you ท่านี้อย่าลืมพูดบอกลูกไปด้วยนะคะว่า I love you เพราะว่าที่เป็น I love เริ่มจากนะคะด้วยลำไส้ของใหญ่เนี่ยจะเป็นรูปตัว U คว่ำเนาะเราจะนวด I จากด้านขวา I แล้วก็ L นะคะ love love แล้วก็ U ค่ะ ถ้า bicycle leg จะทำเอาขางอขาสลับข้างกันนะคะให้ชิดกับท้องนะคะ1 2 3แล้วก็ยืดขานะคะ ท่ากระบวนท่าที่3ท่านี้จะเป็นท่าที่เราจะนวดที่บริเวณต่อมน้ำเหลืองใต้รักแร้นะคะลูบลงมานะคะลูบลงมา แล้วก็ขยับมาข้างๆ1 2ใช่ไหมคะ3 4 5แล้วก็ขยับมาข้างอีกด้านหนึ่งนะคะลูบลง1 2 3 4แล้วก็5ค่ะโอเคแล้วก็ท่าถัดไปอีกอันนึงจะเป็นนวดจากขาหนีบนะคะเราจะใช้มือเป็นรูปตัว C แบบนี้นะคะคุณแม่ C แบบนี้เนาะ C แบบนี้นะคะแล้วเราจะลูบจากตัวขาหนีบก็จะมีต่อมน้ำเหลืองอยู่ตรงนี้นะคะเราจะมือข้างนึงประคองข้อเท้าไว้แบบนี้ ทำเหมือนกันทั้งสองข้างนะคะ 1 2 3 4 5ท่านี้ก็จะช่วยในเรื่องของการเดรนของต่อมน้ำเหลืองค่ะก็คือพอถ้าต่อมน้ำเหลืองทั่วร่างกายเราทำงานได้ดีเนาะภูมิคุ้มกันเราก็จะทำงานได้ดี
สำหรับใครที่อยากจะหาซื้อ Vicks BabyBalsam นะครับผมสามารถหาซื้อได้ที่ร้านขายยาชั้นนำทั่วไปเลยนะครับหรือว่าช้อปปิ้งออนไลน์นะครับหรือว่าอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถเข้ามาดูมาติดตามความรู้ดีๆแบบนี้ได้ที่ Facebook Vicks Thailand นะครับผมเรา3คนแล้วก็คุณครูลูกปัดก็ต้องลาไปก่อนนะครับผม